ท่านผู้ชมครับพาลงใต้ไปที่ปัตลุงหรือพัทลุงนะฮะนี่เป็นเหตุความรุนแรงกับเด็กเด็กตัวน้อยๆนะครับ
ครับ
5-6 ขวบเนี่ยโดนมือของครู ฟาดจนเป็นรอยที่หลังแบบนี้นะฮะมันขึ้นเป็นปื้นแดงที่หลังหลายจุด
โอ้โฮ เออ
นะฮะใหญ่แบบนี้เลยท่านผู้ชม คือพ่อกรและก็แม่ออนนะฮะบอกว่าไม่ใช่แค่เด็กเจ็บพ่อแม่เจ็บยิ่งกว่ามันเจ็บปวดที่ใจโดยน้องเนี่ยน้องเป็นลูกชายวัย5
อืม
ขวบอยู่ชั้นอนุบาล3เองนะฮะของโรงเรียนวัดคลองใหญ่ที่ตำบลเกาะเต่าอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงโดยเล่าว่าย้อนกลับไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครูของโรงเรียนโทรมาบอกว่าลูกเนี่ยใช้ก้อนหินไปขูดรถเก๋งของคุณครูทราย และก็ขอให้มาชดใช้ค่าเสียหายพ่อแม่ก็ไปโรงเรียน
ครับ
นะแล้วก็คุยกันค่าเสียหายเสร็จแล้วปุ๊บพาลูกกลับมาคือลูกอยู่ในอาการสะอื้นตลอดนี่ฮะเห็นไหมมันก็จะเป็นรอยนิดนึงของรถเก๋งสีดำคันนี้นะฮะแล้วช่วงที่อาบน้ำให้ลูกก็เลยมาสังเกต ว่าลูกเนี่ยมีรอยบวมช้ำฮะเหมือนกับถูกตีมา
อืม
เหมือนกับถูกตีมาแล้วพอเกลี้ยกล่อมจนลูกเล่าให้ฟังว่าถูกครูทรายใช้มือทุบหลายครั้งแบบรัวๆครูทรายก็คือเจ้าของรถ
ครับ
นะฮะ ก็เลยโทรไปหาครูทรายครับครูทรายอ้างว่าใช้มือตีไปแค่1ครั้งเท่านั้นเพราะลูกชายเอาหินไปขูดรถ
อืม
นี่ หลังจากนั้นก็เลยพาไปพบหมอนะฮะแล้วก็ยังโชคดีที่เอ็กซเรย์เนี่ยก็คือไม่ได้บาดเจ็บอะไรภายในแต่มันก็เป็นรอยแดงแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเองทางพ่อแม่ก็เลยบอกว่าไม่ยอมฮะก็เลยมาพบกับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคลองใหญ่นะฮะ เพราะว่าเด็กเองเนี่ยก็เหมือนมีบาดแผลทางใจและเด็กก็ไม่กล้าไปโรงเรียนไม่กล้าเผชิญหน้ากับครูนะครับ และพ่อแม่ก็ยังบอกอีกนะครับว่าเรื่องของรถเนี่ยเอาให้อู่ไปตีความเสียหายปรากฏว่าอู่บอกอะไรรู้ไหมฮะ รอยขูดรอบๆรถเนี่ยมันเหมือนกับเป็นรอยเก่า
อ้าว
มันเหมือนเป็นรอยเก่านะฮะเพราะว่ามันมีแผลลึกมากกว่าที่แรงเด็ก5ขวบจะขูดลงไปได้ แล้วถ้าน้องต้นพีชน้อง5ขวบทำเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีรอยลึกขนาดนี้ใช่ไหมฮะนี่ฮะ
ครับ
แล้วทางด้านของพ่อแม่ก็บอกว่าพยายามที่จะโทรไปหาสามีของครูทรายสามีของครูทรายบอกด้วยว่าเป็นคนทำรถสีถลอกเองตอนเอาไปขับรถ
อืม
นี่มันก็เลยมีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมา คำถามก็คือเด็กทำหรือไม่นะหรือถ้าเด็กทำแล้วมันจะเป็นรอยลึกขนาดนี้ได้หรือไม่
อืม
นี่และฝั่งของสามีครูทรายก็บอกว่าอ๋อเอาไปขูดเองนะฮะแต่ก็เข้าใจว่ามันเป็นรอยหลายจุดนะ
ครับ
รอบรถนะครับ ซึ่งเบื้องต้นนะฮะพ่อแม่ก็จ่ายเงินค่าซ่อมไปเพียงแค่ 1,500 บาท
อืม
ให้กับครูทรายแต่ก็จะเอาเรื่องครูทรายในฐานมาตีลูกครับ ซึ่งล่าสุดนะครับท่านผู้ชมที่โรงเรียนวัดคลองใหญ่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงแห่งนี้ไม่ใช่แค่ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับมีเจ้าหน้าที่ของเขตพื้นที่การศึกษาพัทลุง เข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยเบื้องต้นมีการสั่งย้ายครูทรายไปช่วยราชการในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพัทลุงเขต1ย้ายเข้าส่วนกลางนะฮะและมีการสอบสวนโดยครูทรายตอนแรกบอกว่าอ้างกับพ่อแม่ว่าตีไปครั้งเดียวแต่คราวนี้บอกกับทางต้นสังกัดว่าตีไป2ครั้ง
ครับ อ้าว
แต่2ครั้งรอยมันจะถึงขนาดนั้นหรือเปล่า
โอ้โฮมันม่วงเลยนะ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับและทางเจ้าหน้าที่เขตการศึกษาพื้นที่พัทลุงที่1เนี่ยบอกว่าถ้าพบความผิดจริง แม้จะผิดเพียงน้อยนิดจะลงโทษทางวินัยคือตัดเงินเดือนแต่ถ้าผิดมากอาจจะถึงขั้นไล่ออกและปลดออกก็เป็นได้
อืม
นี่ฮะ
ก็ต้องดำเนินการไปตามระเบียบวินัยซึ่งมันจะมีขั้นตอนของมันนะคะอย่างตอนนี้นะคะก็ตอนนี้ก็คือทางโรงเรียนนั้นก็สอบส่วนเรื่องข้อเท็จจริงก่อนหลังจากนั้นก็มีถ้ามีความผิดวินัยเราก็จะมีตั้งแต่ความผิดวินัยร้ายแรงไม่ร้ายแรงอะไรอย่างนี้นะคะก็ข้อวินัยคือถ้าไม่ร้ายแรงก็ตั้งแต่ ลด ตักเตือนนะคะภาคทัณฑ์นะคะ
แต่ลดเงินเดือนค่ะ
ลดเงินเดือน ลด
ค่าตัดเงินเดือน
ตัดเงินเดือนและถ้าร้ายแรงนะคะก็จะปลดออกแล้วก็ไล่ออกค่ะตอนนี้
อันนี้
ก็ต้อง
อ๋อ
อันนี้คือโทษทางต้นสังกัดนะฮะก็คือย้ายครูทรายเข้ามาสอบสวนแล้วก็อยู่ที่ส่วนกลางแต่อีกด้านหนึ่งเรื่องของข้อหาทำร้ายร่างกายนะฮะพ่อของน้องต้นพีชก็ไปแจ้งความกับตำรวจเช่นเดียวกัน
ครับ อืม
นะฮะส่วนเรื่องทำผิดหรือไม่ทำผิด เด็กเนี่ยก็อีกส่วนหนึ่งที่ว่าจะไปขูดรถแต่การที่จะมาตีแบบนี้เนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่ผมว่าทุกคนมีคำตอบในใจ
ครับ อืม ครับ อืม อืม
นะฮะ